มีแต่อันเก่าอะว่ารออัปเดตทีเดียวดูดาบแต่ละอันเนี่ยเนี่ยดาบเนี้ยอยากให้เข้ามามากเลยโคตรเท่อะ
นี่ไง ก็มันมี atomic เหรอ speedster
เนี่ย โคตรเท่เลย
เอาเปิดแล้ว
One hour later.
ไม่รู้อ่ะ
ดาบไม่ไม่เหมือนจากแบบเก่า
ไปไหนนะ เอ้ย เปิดมาก็เอาเลยเหรอวะฮะ
เนี่ยมาแล้วคิวกด control
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
ไม่
control ไหน เออว่า control มันแดงเนี่ยลืม
โทนอะ
ปุ่ม Q ปุ่มอะไรวะปุ่ม drop ปะเออ
ใช่ดอก
ลืมปุ่ม เออนี่ไงมัน ตึงนืดพลังสุดยอดโอ้โห
โอ้ ตามมาตามมาตามมาเนี่ย
โอ้โหมึงโอ้โหไอ้เหี้ย มึงไปฆ่าตัวหลักไอ้เหี้ยกูก็ว่าอะไรวนไป อย่าไปตีมันพวกนี้มันตีแรงไอ้เหี้ย เวลเท่าไหร่วะน่ะ
มี skill อะไรไหมเนี่ย skill
โอ้โหเลือดตั้งห้าร้อยห้าสิบไอ้ตูนเกาะแม่งโคตรเยอะอะ
เออ
สู้ไหววะ
มันมี skill อะไรไหมเอ๊ะ
มันมีมันมีมันมันมีมันมี
เนี่ยที่เราจะใช้ กดกดอะไรวะลืม
กดมันมีหนังสือให้มาได้หนังสือว่าอันแรกที่เป็นเลือกตัวละครอ่ะ
อ่ะฮะได้มา
แล้วถ้ามึงมึงจะเลือกเผ่าอะไรมึงบอกพี่ก่อนนะถ้ามึงจะเลือกเผ่าอะไร
วิวตามไหมอยู่แล้ว
แต่แต่แต่มึงแต่มึงแต่มึงอย่าเลือกเลือกเลือกไปวิวทับดาววิวทับนะไม่งั้นมึงลำบากเว้ยโอเคโอเคดีละ
วิวถ้ำเหรอ
อย่าอย่าเข้าอย่าเข้าไม่งั้นไม่งั้นมึงวาไปอีกอีกโลกนึง
ข้อไหนดีไอ้ที่มันดีๆอะ
อันนั้นถูกแล้ววิวทับมาถูกแล้วถ้ามึงจะเข้าอ่ะ แต่มึงห้ามห้ามแบบอย่าอย่าอย่าเข้าจาก
เข้าตอนไหน
จากจาก จักรวรรดิวิวทับอ่ะอย่าไปเข้าอย่าไปอย่าไปเข้าอ่ะ มันเรียกว่าจักรวรรดิปะ Empire อ่ะวิวทับ Empire อย่าไปเข้าให้หน่อย
เข้าอันไหนแทน
ไม่เข้าไงก็เริ่มไม่เข้าอยู่อยู่โลกไงอันนี้โลกไง
ก็ก็ก็อยู่เข้ากดเฉยๆกด วิวถ้ำเฉยๆแค่นั้นแล้วไม่ต้องกดอะไร ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่แต่มึงมึงเลือกไงพี่เห็นแล้วไม่ต้องแล้ว มัน skill นะ
กดกด human เนี่ยกดกด human แทน
อ๋อโอเค
เฮ้ยโทษ
เราควรหาแกะเนี่ยไม่ใช่มันจะมืดก่อนเหรอวะ
ก็วิ่งหาไง
อ๋อไป เดี๋ยวพี่ฆ่าแกะให้ พี่ทำได้อันหนึ่ง ลูกชอกโอ้โห ผีไม่เห็นมีเลยวะ ไหนผี
ยังยังยังรอกัน
ผีอยู่ไหน
อย่าท้าทายอย่าท้าทายอย่าท้าทายไม่เอา
กูเวลทำนะเว้ย
หรือทำอะไรเดี๋ยวโดน one shot
ยังไม่โดนเก่งกูเก่งเลย ตีนิดเดียวเอง
ไม่เชื่อ
เอาเหี้ยเลย
ระวังโดนตบหัวนะ
ไม่โดนกูเก่ง
อืม โดนสักครั้งเลยโดนสักครั้งเลย
กูข้างในมืดมากอ่ะ ไปไหม
เข้าไปเลยเราเป็นวีทับโอ้โห skill skill กดใช้เลยวะ
มึงกลับมาปรับ
เป็น human เนี่ย
ทำทอดกันดิมองไม่เห็นเนี่ย
ไปสิ
โอ้ย โอ้ยข่วยเหี้ย
ไปสิเนี่ยไปสิ
ตกเอ้ยเดี๋ยวพี่ตายไอ้ไอ้ว้า ว้ามาให้ว้ามาให้
กำลังไปหาโอ้โห ใช้อะไรอ่ะ
ไหนวะ
นี่
มันเสียงอะไร
ใช้ใช้ skill เลยเลยนะ human แต่มันยังยังไม่มีเลย
มึงไม่มีก็มึงไม่ได้เลือกเผ่ามึงเลือกเผ่าอะไร
Human กดไป human
ไม่ไม่มึงเป็นวิวทัมไม่ใช่เหรอ
ยังไม่เลือกเลย
มึงเลือกแล้วเนี่ยมึงมึงมีมึงมีสถานะ อะไร
จอยวิทเอ็มไพอะไรเนี่ย
อย่าอย่าจอยอย่าจอยไม่เอากดกดตัวตัวดีตัวดี
ดี
เออ
อ่ะกดแล้ว
มันเออถูกแล้วแล้วแค่นั้นมึงก็มี skill มันกดตัว Z ดิกดตัว Z มันน่าจะใช้ key พี่
แต่ ไม่มี
ไม่มึงมึงต้องไปปรับในการในการฆ่า เดี๋ยวเดี๋ยวสอนสอนหาหาที่พักแรมก่อนไปทำบ้านก่อน
โอเค
จะตายแล้วเนี่ย หาดิ
ดูข้างบนเลย
มันมันปกติพวกที่มันเล่นแบบมอดผีมันทำบ้านสูงๆวะ
โอ้สูงสูง ก็จริงนะ
เออทำทำ
อะไรอะไรอ่ะ
เก่งกูเก่งเลย
ไม่เอา จับไม่ได้
อะไรอ่ะ
เทียบไม่ได้หนีหนี มันมาแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยกลัวพี่ไอ้
ไปไหนไปไหนไปไหน
ว้าว
ไปไหนอ่ะ บินมาเนี่ย
อยู่นี่
กูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ตันลองลองลองบินลองบินกันเลย ไปไปอยู่ที่เลยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ไหนอ่ะ
ตรงนี้ก่อนเนี่ยเข้าไปก่อนเนี่ยมีลาวา
บินบินเดี๋ยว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  ควบคุมไม่อยู่ควบคุมไม่อยู่ สูงสูงสูงนี่สูงสูงนี่
ตรงนี้ไม่ไหวเลย
นี่นี่นี่เอาเหี้ย กูต้องปรับ
เข้ารูแล้วเข้ารูแล้วเนี่ยต้องรู กด G มันจะเป็นที่อัปเกรดใช่ไหม
เหมือนมีอะไรมองพี่อยู่อ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใหญ่ เตะ
อยู่ข้างล่าง
พี่อยู่ข้างอ่ะใครตายแกหายไปไหน
ตายไม่ตายไม่ตายพี่อยู่ข้างบน มันมันอยู่ข้างล่างพี่อย่าอย่าลงมาอย่าขึ้นมา อยู่ข้างล่างพี่ ยังแม่งโคตรขี้ขลาดเลยกูเนี่ย เลือดมันเยอะนะไอ้เหี้ย จะไปตอนไหนวะ
ต้องต้องไปฟาร์มเลเวลถึงเวลสองถึงจะบินได้
เออก็ใช่ไง เฮ้ยไอ้เหี้ยซื้อเนี่ยไอ้เหี้ยฮีโร่บาย
ไปไหนวะ
เฮ้ย มันจะ เฮ้ยมันอยู่ใต้พี่เนี่ย อ้าวตีกูไม่ได้ฮีโร่บายตีตีมันดิตีมันดิ มัน
ไม่ได้ไม่ได้ตีไม่ได้
ไปไหนอะ
กลัวกลัว อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างพี่ไอ้เลยกำลังขุดอยู่เนี่ย
อะไรมองพี่
แกได้ยินเสียงไหม
ไม่ว่าน่ะ คือนั่นแม่ไอ้เหี้ยฮีโร่บาร์มันยังอยู่ไม่ไปไหน
อ่าฮะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
อะไร
พี่โดนอะไรโดนอะไรตีวะเมื่อกี้
ไม่รู้
จะตาย เหี้ยแม่งอยู่ยากมากเลย อ๋อไม่มีไม้อ่ะ
ผมมี
ขึ้นมึงขึ้นมาได้ปะ
ขึ้นไปอ่ะ
แดแดแดขึ้นมามึงขุดขึ้นมาแล้วมึงแดขึ้นมา เย้ย โอ้โห คือแดขึ้นมาดีมึงแดได้เลย
ไออะไรมันอยู่ข้างบนน่ะ
ไม่มี เอาพี่ดูให้อยู่เนี่ยไม่ไม่อ่ะพี่พี่ดูให้อยู่ เออแล้วก็แดนมาหาพี่เออแดนแดนมาหาพี่แดนมาหาพี่เออ นั่นแหละ ดู
เอ้ย
ไปไหนอะ ชิบหายไง มึงต้องใส่ไป ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร
ไอ้ปูนควาย
ก็คือนึก ว้ามาเลย
เหี้ยนี่ ยังไงตัวอะไรข้างบน มึงตัวอะไรข้างบนวะ
ก็ก็ใช่ไงน่ะก็บอกอยู่อะ
ดวงจันทร์ปะ
แกเห็นปะ
ดวงจันทร์ปะอ๋อตาย
อะไรอ่ะ
โอ้โหว้าไปว้ามาไอ้พวกกูโคตรดูเลยว่ะไอ้เหี้ย ไปยังวะ
อ่ะเล่นเล่นดีๆเลยแล้ว
อ่า
ยัง
ต้องมีไม้จะได้ทำเตียง
มี
ไหนอ่ะ
มีเยอะเลยแป๊บนึง
ไม้โยนให้พี่
สมุดสมุดเก็บไว้ยาก ได้เนื้อมาอันนึง อะไรเด้ง
อะไรวะ
ตาสี อาหาร
เสื้อว่า เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ อุ้ยเหี้ย เหรอ ลงมาลงมาลงมาแล้ว
อะไรวะกระโดดไม่ขึ้น
อะไรวะ อะไรวะ ตัดไม้
เสียงอะไร
เหี้ยตกใจหมด แมงมุม เฮ้ยเฮ้ยแมงมุมอะไรอ่ะ เฮ้ย ทับสเต็ง
ไปไปหาแกะก่อนดีกว่าไหม
เออไปหาแกะก่อน เอายุขึ้นแล้ว แกะไหนอะ
เจอแต่หมู
เฮ้ยเจอเหล็กเจอเหล็กเจอเหล็ก
เก็บไปด้วยนะหมู
เออได้ได้ได้
เอ๊ะลังโจรแย่เอาวะลังโจรอาจจะมีของ
ไหน
น่ะตรงเนี้ยความเร็วได้แล้ว
เออว่ะ ดูดูนี่ดูนี่ดูนี่ไอตัวไอตัว
แป๊ะ แจมตามมาแล้วเนี่ย
ที่ไหนอะ
แกไปไหน
พี่แดนลง เอาเลยไปเอาของเลยไปเอาของเลย
มีไก่เดอร์ตรงนั้น
โดนอะไรวะ โอ้ย
มีธนูข้าวอะไร
เหี้ยตายแล้วมันนึกว่าได้อยู่ตามไป อยู่ไหนเนี่ย
อ่าฮะ มาหาอยู่ หาพวกหมู่บ้าน เอ้ยเรากลับมาที่เดิมนี่หว่าเกาะเรามีน้อยแค่นี้เออ